สวัสดีค่ะ
วัน วันนี้ วันนี้เป็นวันพิเศษของเราเป็นวันพิเศษของสายวิศวะทั้งหมดนะเป็นวันกีฬา healthsci สายวิศวะของมหาวิทยาลัย นเรศวรนั่นเองนะก็จะมี คณะในสายวิศวะทั้งหมดกี่คณะเอ่ย
ไม่รู้นะ
นับก่อนไม่รู้อ่ะมีพยาบาล สาธารณสุขอ่ะ
แพทย์
นิแพทย์ หมอ ทันตะ ศาเวช 7คณะ7คณะมาร่วมแข่งกีฬาร่วมกันเป็นการกระชับมิตรระหว่าง7คณะนะก็จะมีการแข่งกีฬาต่างๆกีฬาฮาเฮแล้วก็มีประกวด มีการประกวด ทำอะไรวะ มีการประกวดสันทนาการด้วยซึ่งน้องสันทนาการของเราก็ได้แต่งตัวเป็นภาพแบบนี้แต่งตัวเป็นภาพแบบนี้เพื่อ อารมณ์ว่า
น้องสันทนาการของเรานะคะแต่งตัวสวยมากค่ะ
พี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันก็ย้อนวัยเหมือนกันเลยจับเสื้อขาวใช่ไหมเสื้อสีขาวกางเกงเล กางเกง มาเต้นเหมือนกัน มาเต้นเหมือนกันย้อนวัย
แล้วยังไง
แล้วยังไง แต่ว่า
เฮ้ยไม่เนี่ย
นะจะบอกว่าน้องสัตว์ของเราอ่ะแต่งตัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันวันนี้โปกหน้าพร้อม SPF 500 SPF 500 มาเลยทีเดียวนะวันนี้นะ อายไลเนอร์ไม่รู้ทำจากอะไรทำจากยางมะตอยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดูโฟกัสแต่ละคนเลยค่ะไปดูน้องสั่งกันก่อนนะไปดูน้อง
คนแร
เริ่มจากคนแรก
กชื่ออะไรคะ
น้องแฟง
น้องแต่งตัวเป็นอะไรคะคอนเซ็ปต์วันนี้
ไม่รู้
ไม่จางกึมศอกค่ะบอกไว้ก่อนว่าเป็น
จางกึมศอกวันนี้น้องเป็นดาราเกาหลี
ดาราเกาหลี
ต่อไปน้องคนนี้ชื่ออะไรหรอ
ชื่อบิวครับ
น้องเบล
น้องเบล
ครับผม
เป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับเพื่อนแต่งให้เหมือนกัน
น้องเป็นเพื่อน
น้องเป็นเพื่อน ต่อไปอันนี้ค่อนข้างสูงอายุหน่อย
เอ๊ะ ไม่รู้
อะไรน้องชื่ออะไร
ไม่รู้บอลครับ
ชื่อบอลน้องบอลสังเกตได้ง่ายว่าน้องบอลชื่อบอลและบอลดูจากหัว
สังเกตป้ายน้องด้วยสังเกตป้ายน้องด้วยน้องเป็น
มีดีกรีนะครับ
น้องเป็น
อะไร
เดือน
ดับ
เดือนดับ
เดือนดับหรือว่าเป็นเดือนดับ
เป็นเดือนดับ
ต่อไปน้องบาส
เอามาลูก
อันนี้เป็นอะไร คอนเซ็ปต์น้อง
กุมารทองครับ
น้องเป็นกุมารทอง
โอ้ยรอ
กุมารทองตัวนี้น่าจะตัดแดกเยอะนะเนี่ย ต่อมา
ผู้ชายหมดยังผู้ชายหมดยัง ยังเหลืออีกไม่ใช่เหรอ
โน่นผู้ชาย
น่าเอาผู้ชายให้หมดก่อนผู้ชายให้หมดก่อน เอาผู้ชายให้หมดก่อน
ผู้ชายเหรอ
โน่
เฮ้ยตัวนั้นมานี่ ตัวนั้นมานี่ก่อน
อ่ะพิธีกรครับเลย
อ่ะต่อไป น้องคนนี้ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปรินครับ
ต้องกล้าเป็นกล้อง
เจน
คอนเซ็ปต์เป็นอะไร
น้องเป็นตัวอะไรลูกวันนี้
ตัวอะไรวันนี้
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่เขาจับแต่งให้อะเขาแต่งมา
เราจะสังเกตว่าน้องคนนี้ใช่ไหมน้องคนนี้เหมือนอดีตสันทนาการของปี 4คือมีคนนั่งขัดสมาธิอยู่บนหน้า
ยังไง
น้องมีคอนเซ็ปต์ว่าสีมาค่ะก็จะมีมาจากกากเพื่อนสีมาเอาให้มาสัมภาษณ์เขาเลยเมื่อกี้
ใช่สีมาโลชั่น เพื่อนน้ำกัดเท้าเออ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โอเคผ่านไป
ต่อไปใคร
ต่อไป
ผู้หญิงคนต่อไป
ชายหมดแล้วยัง
ผู้หญิงที่กึ่งผู้ชายกึ่งมนุษย์ดีกว่าเรียกว่ากึ่งมนุษย์
เขาโชว์
น้องโด
น้อง
นี่คือโฉมหน้าเท้าน้องโด น้องโดมีอะไรจะพูดกับกล้องไหมคะมีอะไรจะพูดกับผู้ชมไหมคะ
อะไร
เอาผิด
เปื้อนอะไรนะเปื้อนอะไรเนี่ย
นะ
ว้าย สวยเลยสวยเลย
สวยสวยนิดนึงสวยนิดนึง
สวยแล้ว
แนะนำ
ไม่ทราบว่าจะเอาแบบผ้าตัวตนหรือผ้าออกงานนะคะ
แนะนำชื่อนิดนึง แนะนำชื่อนิดนึง
ถ้าออก
ผ้าออกงานเหรอ จะได้ความเป็นตัวของน้อง
คาตาบ้าแล้วกันเนาะคาตาบ้า
เอาคอนเซปต์คอนเซปต์
โอ้เซ็กเสื่อมมาก
คอนเซ็ปต์
โปรสเปรย์สีตาจัดมากสีตา
คอนเซ็ปต์ของหนูคืออะไรบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ต้องบอกว่าฟ้องอ่ะ
I am ดาวหาง ตกดาวตกดาวตก
ตก
คณะอะไรไม่รู้ไม่น่าอยู่คณะฉัน
ไม่ได้อยู่คณะฉัน
ไม่น่าอยู่คณะฉันเลย
น่าจะลบทิ้งตรงนี้
ไม่อ่ะ
นะโอเคต่อไปคนต่อไป น้องปอนน้องปอน
น้องบอลเป็นตัวอะไรลูกเป็นตัวสลึงสึ่งตึงค่ะพี่
สลึง
อะไรนะเอาอีกรอบเอา
สลึงสึ่งตึงค่ะ
หมายความว่าคนไม่เต็มบาทถ้าอยากครบบาทต้องดื่มนมอมกล้วยนะจ๊ะ
ไม่เต็มบาท
แล้ว2 สลึงจะครบบาทอาจารย์ฟิสิโอสอนมา
เอาไม้ที่ปากเลยค่ะต่อไปน้อง
ไม่ ตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อยเป็นตัวละครหลักในเรื่องพระอภัยมณีที่โดนพระอภัยมณีเป่าปี่นะคะแล้วก็แอบปวดหูแล้วก็ร้องกรีดร้อง
ตัวน้อยดูทำไมอ่ะดูตาดูตา
นะ
น้องจะกรีดไป
ดูตานะคะสังเกตนะคะนี่คืออายไลเนอร์ที่ดีนะคะคือกรีดตั้งแต่หัวตานะคะยันหางตาแล้วไปถึงขมับเลยนะคะไปถึงยันขมับเลย
ไหนลูก
เป็นการกรีดอายไลเนอร์ที่ดีมาก
ต่อไปต่อไป
คนต่อไป
คนต่อไปคนต่อไป
อาภาพรนครสวรรค์ค่ะ
น้องเป็นตัวอะไรลูกวันนี้
ตัวอะไรอาภาพรนครสวรรค์
แม่
แม่อะไรแม่เป้ง
คืออะไรแม่
แม่เป้งคืออะไร
หนูมีลูกชื่อเป้งเหรอ
ค่ะมีลูกชื่อเป้ง
ไม่ลูกติดเป้ง
มันเป็นภาษาอีสานแม่เป้ง
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็น
แปลว่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราเรียกเฮดอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าแม่
เป้งแล้วหมาติดเป้งคืออะไร
หมาใหญ่ แม่เป้งหมายความว่าแม่เป้งหมายความว่าแม่ใหญ่เพราะฉะนั้นอะไรใหญ่
ใหญ่ โซมต้องโซม
ทั้งตัวเลยค่ะ
อะไรใหญ่ต้อง
ถ้าไม่บอกพี่จะบอกส่วนไหนใหญ่พิเศษสังเกตสะโพกนะคะ เข้าสนามหลวงเลยค่ะ คือว่าถ้าเอาเข็มจิ้มปุ๊บแหวก
เพื่อนร้านเนี่ย
เข็มจิ้มปุ๊บแหวก
เลยมาก
แยกเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปมาแล้วน้องแมงกวาง
แมงกวางวันนี้สวยมากแมงกวางอยู่ในคอนเซปต์อะไรไหมโลก
สวยมาก ชื่ออะไรด้วง
ด้วงทำไมด้วงอ่ะ
ทำไมต้องด้วงอะลูก
แมงกวาง
แมงกวางเพื่อนเรียกว่าด้วง
ว่าด้วงมันเป็นด้วงชนิดหนึ่ง มันเป็นด้วงชนิดหนึ่งแมงกวาง
ภาษาเหนือเรียกว่ากวาง
ภาษาเหนือเรียกว่ากวาง
ไม่รู้ว่าไม่รู้จักชนิดแมลงเออาจกินอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง
กวาง
ต่อมาไป
ตัวแปดตู้เย็น
เฮ้ย วันนี้ต้องขอชื่นชม makeup artist ทุกคนที่สามารถแต่งให้น้องอาร์มจากผู้ชายตัวเป็นๆกลายเป็นผู้หญิงที่สวยงามได้
ห้ามเป็นผู้หญิงแล้ว
เปิดแฟลชเลยเปิดแฟลชเปิดแฟลช
ชีวประวัติของผู้หญิงคนนี้คือทำงานศึกษาที่อาชีวะมาตลอด 3 ปีเต็มนะคะ และต่อที่วิทยาลัยเทคนิคพาณิชยการพิษณุโลกอีก 2 ปี
เด็กช่าง
เป็นเด็กช่างนะคะ เป็นเด็กช่างนะช่างอุ่น เป็นช่างอุ่น นะ
โอเค
อ่ะ
อยู่ใน
อะไร
คอนเสิร์ตอะไรเอ่ย
ตัวแปะตู้เย็นค่ะ
ตัวแปะตู้เย็น ได้ฉายานี้มายัง
เหมือน
ตัวแปะตู้เย็นเหมือนแม่เหล็ก
ไง ได้ฉายานี้มายังไง
แท็บเล็ตหรือเปล่า
แม่เหล็ก
แม่เหล็ก
พี่เขาตั้งให้
ก็คือพี่ตั้งให้สาเหตุที่น้องอาร์มได้ตัวแปะตู้เย็นคือนึกพี่คงรู้จักกันดีว่าเฮ้ยเล่นเกมที่มันเกาะกันเป็นก้อนกลมๆอ่ะแล้วคนนี้ก็อยู่ข้างนอกเว้ยแล้วใครที่จะกระโดดไกลๆอ่ะแล้วก็กระโดดแล้วก็แปะ
อ๋อ
กระโดดเกาะอ่ะ
ไม่ใช่รอบเดียวเลยใช่ไหม
นึกภาพไม่ออกไปดูหมาของท่านแล้วเห็นเห็บไหมอารมณ์นั้น
นั่นแหละ
แต่อารมณ์นั้น
เหมือนเทพหมา
ว่า
อารมณ์เหมือนเด็กหมา
อารมณ์เห็บหมา
อารมณ์เหมือนเทพหมา
ใช่ใช่ใช่นะอ่ะขอบคุณน้องอาร์มมากอ่ะต่อไปหมดน้องข้าวปุ้น
หมดยังหมดยัง
ไหน
มา
ข้าวปุ้น
คู่กันเลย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 
อ่ะ ข้าวปุ้นชิป
น้องนุ้นน้องไหนไปไหน
ชิป
ข้าวปุ้นชิปอ่ะข้าวปุ้นชิปนะ
ชิปอยู่ไหนอ่ะ
นะอ่ะคราวนี้น้องข้าวปุ้น
คนไหนคลิปคนไหนปุ้นอ่ะเร็วเร็วเร็ว
น้องข้าวปุ้นมาในคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า
อ่า
ขนมเส้น
หนุ่มเส้นหนุ่มเส้นแปลว่า
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นแล้วข้าวปุ้นแปลว่า
ขนมเส้น
ภาษากลางคือขนมจีนใช่ไหม
ใช่
ขนมจีนน่ะที่ออกเทป RS ป่ะ
เดี๋ยวตบมือ
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ก็รู้ว่าไม่ใช่เพราะมันสวยต่างกัน
อย่าเล่น
อีกาบินผ่านหัว
มาก เพราะมันสวยต่าง โอเค
น้องสวยกว่าน้องสวยกว่า
ค่ะ ก็น้องสวยมากวันนี้น้องลงทุนกับหน้าน้องไปประมาณ1,900นะคะ1,900สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะ ต่อมาที่น้องชิปบ้าง
เชฟ
น้องชิปไม่เคยหายเลยนะคะ
ไม่เคยหายเลยแล้ว
ไม่เคยหาย
แล้วถ้าน้องคลิปหายอ่ะ
เดี๋ยวลองดูนะชิป
หาย
ชิป
หาย
นะ
ไม่เคย
ไม่หาย
เราไม่หาย
ตรงนี้ไม่หายไปไหน
นะ
น้องคอนเซ็ปต์น้องชิคคอนเซ็ปต์ว่า
น้องหายไปไหนสอง
น้องชิคคอนเซ็ปต์ว่า
หายแค่นั้นแหละ
โอเค คราวนี้ยังสถานการณ์เรายังไม่หมดแต่ว่าสองคนติดภารกิจที่ห้องส้วมใช่ไหม มีน้องอะไรบ้างน้องนุ่น
ช่วงค่าเวลาเราไปรู้จักพี่ปีสองกันดีกว่า นำไปครับนำไปนำไปนำไป
ใครอ่ะแล้วเขาคนนี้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 
คนนี้
ชื่อว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าอะไรเอ่ย ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อว่า แตงโม
ชื่อว่าแตงโมเป็นสถานการณ์ปีสองของเรานั่นเอง
แล้วเขาปลูกเอาไปกำลังหลับ
ปีสอง ปกตินะตัวเขาเล็กมากแต่ว่าเต้นแล้วกล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่เขามีแต่ดินพอกหางหมูอันนี้ดินพอกสะโพก
มันก็เลยอยากรู้อย่างหนึ่ง มาแล้ว
มาแล้วน้องมาแล้ว
โอเคน้องมาแล้ว
อ่ะพี่คนเดียวก่อนพี่คนเดียวก่อน
มานี่
มานี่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  มาหมดเลยมาหมดเลย
สี่คนเลยครับสี่คนอ่ะยืนเร็วเลย
สี่คนยืนเรียงกันเลย
บ้าน
สัมภาษณ์หมู่
งง
อ่ะเริ่มที่ใครก่อนเริ่มที่ใครก่อน
เริ่มที่น้องที่คนแรก ชื่ออะไรลูก เบลค่ะ เบล ชื่ออะไรนะ ชื่อเบล น้องเบลวันนี้หนูมาในคอนเซ็ปต์อะไรลูกไหนขอดูชื่อหน่อยขอท้าย
ขอดูคอนเซ็ปต์หน่อยค่ะ
จะขาดแล้วเนี่ย
เชฟฟ้า
เชฟบ้า บ้ายังไง บ้าตรงไหน
อ่ะดูหุ่นน้องดูหุ่นน้อง
ตรงเลยค่ะ
ต่อไป ต่อไปน้อง ไหน น้องไง น้องเป็นตัวอะไรลูกวันนี้
เสือ เสือดอก เสือดอก
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันดอกยังไงลูกตอนที่หนูเต้นเสือดาว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อดูดีเกินไปแล้วแกเป็นดอก
พักเห็นสังเกตไหมว่าพักนี้ที่ค่ำเร็วไม่ใช่เพราะหน้าหนาวแต่น้องขโมยฟ้ามาอยู่บนตาน้องนะคะ
ไหนดูตาดูตา
เนาะ ต่อไป เมื่อคืนเที่ยวหนักตาดำ
เมื่อคืนหน้าแดงคืนขึ้นเต็มตัวเลยเที่ยวใช่เขาเมาพอเมาปุ๊บกรี๊ดเลย
เดี๋ยววันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรเอ่ย ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กสองคนน่ะ
ตัวเล็ก
ตัวน้อย
อ๋อ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวน้อย
แล้ว
เริ่มปีบแล้ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะทำไมไม่มีกับกันศาสตร์ของเขาอ่ะ
ไม่มี
เร็ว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 คนเดียวเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้วนะ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย finale
ตัว
ตัวใหญ่ ใครเขียนป้ายให้
โดนัท
โอ้โห
น้องชื่ออะไรยังไม่ถามเลย
น้องเสื้อน้องเสื้ออะไรลูกเสื้อน้าน้องน้านะ บ๊ายบายเดี๋ยวเรา
ปิดเบรกช่วงนี้ปิดเบรกช่วงนี้
เดี๋ยวเราก็จะไปไหนแล้วจะติดตามชมกันต่อเพราะตอนนี้เราจะเดินขบวนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปติดตามชมบรรยากาศภายในงานต่อเลยช่วงนี้เราขอลาไปก่อนนะครับพบกันช่วงหน้าบ๊ายบาย